ที่ผมพูดว่า30สตางค์เนี่ยคือแค่ขั้นต่ำนะ ใน1ปีมันยังขึ้นไป3บาทอ่ะง่ายๆอย่างเงินสวิตเซอร์แลนด์ณวันนี้แล้วกันณวันนี้39บาทกว่า จาก34 35นะ ในรอบ6เดือนที่ผ่านมา คุณผู้ชมลองนึกดูมันขึ้นไป4บาท5บาท39บาทกว่า4บาท5บาทนี่คืออะไรถ้ามันหมื่นเหรียญนะมันกลายเป็น40,000บาท แล้วมันแค่ครั้งเดียวนะที่มันขึ้นไป แล้วถ้ามันทำ2ครั้งใน1ปีอ่ะ จาก4บาทใช่ไหมขึ้นไปแล้วลงมาใหม่แล้วขึ้นไปใหม่ กลายเป็น8บาท มีหมื่นเหรียญก็กลายเป็น 80,000 บาท ลงทุนไป หมื่นเหรียญตั้งแต่100,000ตั้งแต่ 80,000 บาทถึง 200,000 บาท ถ้าหมื่นเหรียญเนาะเหรียญอะไรก็ได้นะผมแค่เฉลี่ยให้ฟัง ถ้าเป็นเงินมาเลก็แค่ 70,000 บาท 80,000 บาท แต่ถ้าเป็นเงินออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็แค่ 190,000 200,000 ต่อหมื่นเหรียญ แต่เราได้กลับมาใน1ปีทบไปทบมาอย่างเงี้ย ได้แล้ว4บาท8บาทขั้นต่ำมัน3บาทอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าเงินมันขึ้นไปจนถึงตรงนั้น นี่กำลังจะบอกว่า passive income ที่ง่ายที่สุด และมีผมคนเดียวที่พูดเรื่องนี้ อ่ะนี่เรื่องจริงเลย แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่า เป็นวิธีการที่ไม่ซับซ้อน เอาเงินสดไปแลกมามีบัตรประชาชน ไปแลกมาแล้วก็เขาให้แลกไม่เกิน800,000 บาท ต่อ1คนต่อ1วัน ฉะนั้นก็ไปแลก ไม่ยาก แล้วก็ถูกกฎหมายด้วยเพราะที่แลกก็อยู่ภายใต้กฎหมาย แบงค์ที่ได้มาก็ถูกกฎหมายไม่พอไม่ต้องกลัวเลยเขาเช็คอย่างดีเลยว่าแบงค์ปลอมไม่ปลอม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม และที่สำคัญมันก็ทำให้เราฝึกการเก็บออมด้วย แล้วก็ทำให้เรา รู้ว่าเราจะไม่ใช้เงินมันง่ายเกินไป ผมแค่พูดให้ฟังเพราะว่า มันเป็นวิธีการที่แบบง่ายโดยที่เราทำงานน้อยลงแล้วก็เลิกทำวันหนึ่งถ้าคุณผู้ชมมีตั้งแต่หมื่นเหรียญ 20,000 เหรียญนะ ผมบอกให้เลยไม่ต้องทำงาน สมมุติเรามี 20,000 เหรียญเรากำไรปีหนึ่ง ถ้าเรียนกับผมนะ ถ้ากำไรทำไรปีหนึ่ง10 บาทขั้นต่ำ เรามี 20,000 เหรียญ10 บาทเราได้ 200,000 200,000 ต่อปีแบบง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยเอา12หาร เกือบ 20,000 บาทนะ แล้วถ้ามันได้ถึง 240,000 อ่ะ ก็เท่ากับเดือนละ 20,000 บาท โดยที่ไม่ต้องทำงานอีกแล้วอ่ะ ไม่ต้องทำงานเลยนี่มันผมเอา เขาเรียกว่าเอาตัวเลขมาคำนวณให้ฟัง ที่ผมพูดผมไม่ได้บอกว่าต้องมาเรียนกับผมนะ แต่ผมบอกวิธีการไงแต่ถ้าใครเรียนกับผมนั่นคือคุณรู้ความลับ วิธีที่จะหาเงิน ได้แบบหลายเด้ง ที่ผมพูดนี่คือผมผ่านประสบการณ์ตรง แล้วผมทำมาตั้งแต่อายุ18 19ก็ได้ ผมทำมาตลอดแล้วผมก็อยู่กับเรื่องเงินตรงนี้ ผมเห็นชีวิตของเงินสกุลเงินต่างๆมาตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่ผมไปเล่นหุ้นนะผมไม่ได้ชวนคุณผู้ชมมาซื้อหุ้น มาลงทุนกับผมหรือให้ผมไปลงให้ผมไปซื้อขายให้หรือให้ผมเป็นโบรกเกอร์เป็นนายหน้าไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยมันเกี่ยวแค่การแลกเงินไปแลกเงิน แล้วผมทำมาตั้งแต่ผมอยู่นิวซีแลนด์ แล้วถ้าได้เรียนกับผมเนี่ยคุณผู้ชมเรียนมี2แบบเนาะเรียนใช้ในประเทศไทย กับเรียนใช้ได้ต่างประเทศทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ฉะนั้นเวลาผมไปประเทศต่างๆเนี่ย ผมทำเงินกับการแลกเปลี่ยนเงินตราที่เอาเงินไปแลกเงินเงินแลกเงินเนี่ยแล้วผมได้กำไร เพราะมันมีวิธีการ ถ้าใครเคยทำตามที่ผมแนะนำจะรู้ว่ามันกำไรยังไงแล้วก็ถ้าใครเคยเรียนจะเห็นภาพเขาเรียกว่าเห็นภาพใหญ่ว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองและนี่คือที่มาว่าทำไมมันถึง ไม่เคยขาดทุน ไม่เคยขาดทุนแล้วมันไม่มีวันที่จะขาดทุนแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมมี2วิชาเนาะก็เรียกว่าวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราและฝากเงินต่างประเทศคำว่าฝากเงินต่างประเทศคือ โอนเงินในบัญชีตัวเอง ไม่ผิดกฎหมายด้วย เข้าไปในบัญชีตัวเองที่ต่างประเทศ ก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองเหมือนเช็คเช่นเดียวคุณผู้ชมจะโอนเงินจากบัญชีตัวเองชื่อบัญชีตัวเองโอนเข้าบัญชีตัวเองในบัญชีของธนาคารไหนก็ช่าง ในประเทศไทย ผ่านแอป คุณผู้ชมมีสิทธิ์เพราะคุณผู้ชมมีรหัส แล้วก็มีวงเงินที่จะโอน แล้วมันก็เป็นเงินของเรา แต่เผอิญวิชาผมคือการฝากเงินต่างประเทศคือ เมื่อโอนแล้วมันทำกำไรด้วยโดยที่ไม่ต้องไปค้นหาเงินเงินมาจากไหนจะไปแลกที่ไหน เนี่ยแหละ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ ไป เขาเรียกว่าไปโอนโดยที่ไม่ต้องค้นหาเงินเรารู้อัตราแลกเปลี่ยนของการโอนเงิน นี่แหละคือที่มาของการทำกำไรมากกว่าการแลกเปลี่ยนเงินตรา แต่นี่มันเป็นวิชาที่ใช้แลกโอนเงินต่างประเทศฉะนั้นคุณผู้ชมต้องมีบัญชีในต่างประเทศ วิธีการมีเงินในบัญชีต่างประเทศเช่น คุณผู้ชมก็ต้องมีบัญชีที่เปิดอยู่ หรือบัญชีลูกหลาน หรือบัญชีของเราอะไรก็ได้ถ้ายิ่งเราเป็นคนอยู่ต่างประเทศด้วย ก็ง่ายขึ้น แต่มันมีวิธีการไปเปิดบัญชีต่างประเทศมันก็มี3วิธีเนาะเช่นเราเป็นคนที่นั่นเช่นเราเป็นนักศึกษา เช่นเราไปทำงานที่นั่น อย่างสุดท้ายถ้ามันไม่มีเลยทั้ง3อย่างก็ลูกหลาน เหมือนลูกศิษย์ผมบางคนก็ใช้บัญชีของหลาน มันไม่ผิดนี่ ก็เหมือนคนมีอายุแล้วก็ให้บัญชีคนอื่นมาช่วยทำเหมือนกับพ่อ ลูกๆดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ไม่ผิดเลยเพราะว่าเป็นคนในครอบครัว ไม่ได้หมายถึงผมแนะนำให้ไปเปิดบัญชีม้าอะไรที่เล่นการพนันนั่นผิดวิธี ผมยังไม่ได้พูดสักอย่าง แต่ผมบอกวิธีรวย นี่คือวิธีง่ายนะ ฉะนั้นอยากรู้ความลับเรียนกับผมได้แต่ต้องไม่ลำบาก มีค่าครู ไม่ลำบากเรื่องเงินไม่ลำบากเรื่อง หนี้สินบ้างไม่มีคืออยากจะมีเงินแล้วอยากจะสร้างเงิน เริ่มต้นจากเล็กๆค่อยๆสร้างสะสมเงินไปเรื่อยๆแลกเปลี่ยนเงินตรา ไปอยู่ประเทศไหนก็แลกได้นั่นคือนานาชาติแต่ถ้าเรียนในประเทศไทยใช้ได้เฉพาะในประเทศไทย แต่ถ้าฝากเงินต่างประเทศไม่ได้ละมันเป็นการฝากเงินนานาชาติฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะได้ ฝากเงินได้ทั่วโลกแต่มันมีข้อแม้อย่างเดียวที่ผมบอกคุณต้องมีเงินที่ปลายทางที่จะโอนไปโอนมา แต่วิชานี้นะจะบอกอะไรอย่าง การแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศเป็นวิชาที่ทลายกำแพงในทุนหรือประเทศที่พัฒนาแล้วที่ครอบงำโลกใบนี้ ที่ต่างประเทศถ้าคนที่อยู่ต่างประเทศหรืออาศัยอยู่ต่างประเทศจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นคือ จำกัดการใช้เงินจำกัดการโอนเงิน จำกัดการถอนเงิน แล้วในอนาคตประเทศไทยก็จะไปถึงตรงจุดนั้น แต่ผมมีความลับตัวนี้ มันไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าผมบอกคุณผู้ชมแล้วว่าโลกใบนี้มันอยู่ยาก ถ้าคุณผู้ชมยังตกภายใต้ของ การ เป็น หนี้เป็นสินในธนาคาร แต่ถ้ามีเงินสดอยู่กับตัว แล้วก็สามารถครอบคลุมได้3 เดือน 6 เดือน ในการใช้จ่าย คุณผู้ชมรอด เศรษฐกิจไม่ดีอะไรเกิดขึ้นก็จะรอด ทั้งหมดนี้ผมพูดเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่า คนเราจะมีชีวิตที่มีความสุข มันต้องรู้จักการตั้งรับ การเตรียมตัว แล้วการวางแผน ของอนาคต ถ้าไม่ทำ ไม่มีวัน นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็นี่คือวิธีการ แต่ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการก็ต้องเรียน แต่ถ้าไม่อยากจะเรียนก็มีสอนฟรีอยู่ในช่องของผม พิมพ์คำว่าแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ อันนั้นเป็นวิชาแบบขั้นพื้นฐานให้เพื่อทำกำไร แต่ถ้าคนอยากจะกำไรจริงๆมันต้องเรียนนะ อย่างที่ผมบอกมีเงื่อนไขเดียว ห้ามกู้ห้ามยืมห้ามขอห้ามลำบากใจ คุณต้องมีค่าครูโดยที่ไม่ลำบาก หรือคุณต้องเชื่อมั่นศรัทธาแล้ว เพราะว่า ผมให้แค่ชุดข้อมูล ผมไม่ได้เป็นโบรกเกอร์ ไม่ได้เอาเงินของคุณผู้ชมไปบริหารไปเอาเงินไปหลอกคนเพื่อเอาเงินไปแล้วก็บอกว่าแลกไม่ได้แล้ว เงินมันเจ๊งแล้ว เงินมันตกแล้วเหมือนในบัญชีของแลกเงินที่เขาทำกันที่เปิดบัญชีพอร์ตกัน อันนั้นเป็นแค่กล กุศโลบายที่ฮุบเงิน อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้คือคุณผู้ชมต้องไปทำเอง ผมแค่บอกวิธีการ แต่นี่คือวิธีการที่จะทำให้ passive income จริงๆนะครับ คือยิ่งเรียนยิ่งทำกำไรเทรยาเพราะลูกเทรยาเรียนแล้วเนาะผมสอนเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ฉะนั้น ถ้าเรียนมันก็ดีกับตัวเรา เพราะว่าอาชีพที่ทำให้เราแบบไม่ต้องเหนื่อย คนทุกคนกำลังค้นหาเรื่องนี้ แต่มันไม่มีวิชานี้ในที่เรียน ในมหาลัยในทุกที่เขาไม่เคยสอน ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากเรียนก็ติดต่อมาได้ที่ Line @popatas 2021 POPATAS 2021 นี่คือวิธีรวย วิธีที่สองที่ทำให้รวยก็เรียกว่าเลขท้ายมือถือ